โอเค เริ่มเลยครับ
กดเลย
เอา บอสเวน
อุ้ย มันไปตกคนที่ไม่อยู่อ่ะ ลากไม่ได้โอเคมีมีมีคน
กลับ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 
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อะไรนะโทษทีโทษที กดโพวกไม่ทัน กดฮิวอยู่
มาแล้วมาแล้ว
บอสอยู่ข้างล่างนะวันนี้ มิติใหม่แห่งการดึง อ่ะชิบหายอยู่ขอบวงไม่ได้เดิน ระเบิดจ้า
โดนล็อกขาเลยตอนนี้เดินไม่ได้
มีแท้งนะครับวันนี้พี่ก๊อฟ
สามแล้ว
มีแท้งนะ
เฮ้ยวันนี้มีแทงไว้
มีแท้งมีแท้งเดี๋ยวพี่ก๊อฟหาว่าผมใช้แรงงานพี่แท้งอีกวันนี้มีแท้งมานะ
แทงได้
จัดให้เฮ้ยไม่เอาโห พี่เป็น damage มาทงมาแท้งอะไรจัดเต็มไปเลย ผมพี่ป๋อง พี่ตุ๊กแล้วก็พี่แป้งนะครับ ผมกับพี่ตุ๊กอยู่ข้างในนะครับ safety พาราดึงบอสนะครับเหมือนเดิม เตรียมตัวจ้า เหลือลูกบนจ้าใครยังไม่เก็บจ้าพาไปเก็บลูกแก้วข้างบนครับลูกหนึ่ง บนสุดเลยครับ ขโมยลูกผมอีก ผมเก็บเองก็ได้ <laughs> มันไกลว่าผมวิ่งกลับมา ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร แปลว่าแปลว่าไม่ได้ฟังผมพูด
ดูสีนะครับดูสีดูสี
<laughs> ดูสีนะผมจะเก็บไว้นะเพราะผมอยู่ไกลผมไม่เห็นสถานะข้างล่างหรอกเก็บละ
สีม่วงเข้า
ม่วงในเหลืองนอกครับ safety ครับ เอฟเฟกต์อลังการมากมองไม่เห็นเลยว่าว่า safety ด้วย พยายามมองอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หัวใจบอสเกิดที่เก้านาฬิกาครับตีให้หน่อยข้างซ้ายครับข้างนอกเตรียมตัวเตรียมตัวอย่าเพิ่งเข้านะ เตรียมตัวแต่มาอยู่ใกล้ๆประตูไว้นะครับมาอยู่ใกล้ประตูไว้ ห้าวิให้เข้านะมาอยู่ใกล้ประตูไว้มาอยู่ใกล้ประตูไว้ใกล้ประตูใกล้ประตูเตรียมเจ็ดหกข้างนอกเข้าให้หมดครับข้างนอกเข้าให้หมดข้างนอกเข้าให้หมดข้างในตีต่อครับไม่ต้องยืนเฉยๆครับตีต่อข้างในตีต่อสีเปลี่ยนดูสีครับ ออกครับ เหลืองออกม่วงอยู่
ก็ตาย
สวยครับสวยสวยสวยพี่ตุ๊กสวยครับ safety สวยสวยดึงได้อยู่ต่อเลยต่อเลยจบแล้ว สวยครับ สวยทุกอย่างพี่ยกเว้นเก็บลูกแก้วลูกกลางไงเนี่ย <laughs> วิ่งไก่ <laughs> ขอลูกกลางไว้ผมนะผมไม่เห็นข้างล่างเวลาผมเก็บข้างบนอ่ะไม่รู้เขาพร้อมหรือเปล่าบางที อ่ะต่อครับใครพร้อมมีตรงดาบ
เกียร์แป๊บนึงครับ
ครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง พี่กาเป็นอาชีพ
มาแล้วมาแล้ว
โอเคมาแล้วยืนตรงดาบครับพร้อมแล้ว safety safety ตรงวงรถ def เลยครับ แล้วเราจะเริ่มต้นเลย ออร์ติโอชนแก้วให้ damage ที่เรียบร้อยนะครับเริ่มเลยนะครับเริ่มแล้วจ้ะ go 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 ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม สวยครับพี่ป๋องสวยสวย สองคนครับวิ่งออกวิ่งออกครับวิ่งออกไปพี่ตุ๊กเพื่อนหลบพี่ตุ๊กด้วยโดนเต็มเต็ม เวลาวิ่งออกอะครับวิ่งลงหรือวิ่งขวาอย่าวิ่งขึ้นหาแท้งครับ เพราะแท้งหลบไม่ได้แท้งดึงบอสอยู่ วิ่งออกครับพี่พุทธนั่นวิ่งเข้าพี่นั่นวิ่งเข้า skill เส้นบอสหลบได้หลบนะครับ
เชี่ย
warp หนึ่งโอเคพี่ไก่ข้างในเอาวงส้มจุ่มได้จุ่มครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาจุ่มมาจุ่มมาจุ่มไม่หมด วง skill เส้นหลบครับหลบได้หลบอย่ายืนให้บอสตีอย่างนั้นครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นครับ ไม่ใช่แท้งกรุณาหลบครับสวยครับสวยแล้วสิบเก้าแล้วครับ รอบต่อไปเตรียมตัวครับ ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ จบ โอ้ยไม่มีใครตายเลย พี่โอ๊ตทำอะไรอยู่บอกครับพี่
ว่างมาก
จะให้สลับกับพี่แป้งสองรอบแล้ว แล้วเดี๋ยวอีกคนเดี๋ยวผมถามพี่แฮมก่อน โอเคขอบคุณครับ สลายตี้เลยครับขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวเรียกเซตใหม่เลย ขอบคุณพี่กาด้วยครับ